ใส่แว่นตัวไหน
สวัสดีครับผม มาเที่ยวอีกแล้วครับมื้อนี้ครับเนาะ บรรยากาศฝนตกครับผม ฝนตกนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ มินบุรีนะครับ วัดขุนเรียมนะครับผม เรียม ไอ้วัดขวัญเรียมครับ บำเพ็ญใต้บำเพ็ญเหนือนะครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศฝนตก ตะกี้นะครับพี่น้องฝนตกเพิ่งเซาเพิ่งหยุดไปเนาะ พี่น้องวะ บรรยากาศ อะไรลูก
ฝนไม่ลงใช่ไหม
<laughs>
นู่นต้องไปถ่ายต้นซากุระเลย
ซากุระ แต่นี้จะมีเรือให้บริการเลยนะ เรือให้บริการครับ นี่นี่เรือตรงเนี้ย ที่เราเคยนั่งที่ลงไปแล้วคลิปก่อนๆเนาะ <coughs> โอ้พี่น้อง เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลากันนะครับ
เบบีถ่ายรูปไหม
ดูคนงาม คนงามถ่ายรูป คนงามเป็นถ่ายรูปนะครับ
หนูยืนแบบแบบอย่างเงี้ยได้ปะ
ไม่ยืนตรงๆนี่ตรงๆตรงนี้
เออ
ตรงคลองเลย เออสละ
เงยหน้าขึ้นอย่างเงี้ย เออ อย่าขึ้นเยอะสิ ขึ้น เออ
เออ คนสวยนี่ท่าไหนก็สวยเนาะ ท่าไหนก็สวยไปหมด อืม ไหนมาดูกล้องหน่อย หันดูกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
เอา
ยังอีฟ
โอ้โห แบนหลุดเลยพี่น้อง
เออ เออ นี่ยังสวยเลย
พาพาเที่ยวหน่อย ยังไงเนาะ ระวังลื่นนะ จับจับด้วย
ปลาเล็กกินปลาน้อยโอ้ปลาใหญ่กินปลาน้อย
มันลื่น โอ้โห ฝนตก โอ้โห ปลาตายพี่น้อง ปลาช่อนตาย ปลาตายก็เป็นอาหารของปลาตัวอื่นเนาะที่มีชีวิตอยู่นะพี่น้องเนาะ ตามธรรมชาติเนาะ ตัวหนึ่งตายก็กินตัวหนึ่ง กินตัวที่ยังไม่ตายไอ้ตัวที่ตายเนาะ ไอ้ตัวที่ไม่ตายก็กินเป็นอาหารนะพี่น้อง อันนี้ฝั่งมา ข้ามมาฝั่งวัด ขวัญเรียมใต้นะพี่น้อง <coughs> ให้อาหารแพะ วันนี้วันอาทิตย์แต่ว่าคน คนน้อยมาก ใกล้ๆหน่อยเออ <coughs> เข้าไปเลยมันไม่ไม่เป็นไรหรอก แค่ตัวเล็กๆ <laughs>
หันหน้ามา
มันก็กลัวนั้นจะโดนมืออยู่เนาะ
ได้เพื่อนไหม
มา
น้องน้องให้
อืม โอ้โหนี่สวยนะพี่น้อง นี่สวยครับ <coughs> อันนี้เป็นทางเข้า ดูพี่น้อง ถ้ากลางคืนน่าจะสวย
เอาเร็วๆไปอีกไปอีก เร็วๆต้องไปยืนตรงนู้นกลางๆ
แต่คนไม่ค่อยเยอะ โอ้ร่มกี่ใบวะเนี่ย ดู สวัสดีครับ วัด บำเพ็ญใต้บำเพ็ญเหนือนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับผม แต่ว่าร้านค้าอะไรพวกนี้จะมีเฉพาะ เสาร์อาทิตย์นะครับผม ถ้าจะมาวันธรรมดาก็ อาจจะไม่มี ร้านอาหารไม่มีตลาดนะครับ มาให้อาหารปลาครับ รู้ปลาเยอะมากเลย คนรู้ ปลาสวายทั้งนั้นเลย นี่นะ ใครต้องการสั่งได้นะ กิโลละ กิโลละร้อยสั่งได้นะครับ ใครต้องการ โอเคไปจับปลาก่อน <laughs> ไปจับปลาไปขายกันครับ นะ พอแล้ว ดูฝนตก ฝนตกปลาขึ้นครับพี่น้องครับ ฝนตกปลาขึ้นนะครับ เต็มนะครับผม รับรองว่าท่านหลุดออกไปจากบริเวณวัดนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เพราะถ้าไปทางมุมโน้นอ่ะ นั่งเรือไปทางโน้นอ่ะ มีคนตกปลาเต็มเลย อะไรครับ
โคตรสวยเลยดูดิ
โอ้โหถ่ายไหมถ่ายไหม เข้าไปข้างในเลย ต้นซากุระครับพี่น้องครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
<coughs> เราไม่มีวาสนาไม่มีโอกาสได้เห็นต้นจริงๆมันนะครับ ก็เห็นแต่ตัวปลอมก็ เพียงพอแล้วครับผม นี่
อยากให้อาหารไปตรงนู้น
สวยมาก
อยากไม่ให้อาหารปลาตรงนู้น
ตรงไหน
ไปฝั่งนู้นปะ ข้ามไปฝั่งนู้นไหมล่ะ เราต้องไปให้ฝั่งนู้นเนี่ย ฝนตกเสร็จก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ
หนึ่งสอง
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝนตกหรือว่าอะไรเนาะ
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ฝั่งนู้นจะเป็นตลาดนะครับ บำเพ็ญเหนือ จะมีตลาดครับผม